สาธุสาธุสาธุเด้อปู่นะฮะตอนนี้ ขบวนรถย้ายสรีร่าง องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะคันที่หนึ่งนะฮะ เดินทางขึ้นมาถึงตรงหน้าร้านกาแฟสดเทิงภูแล้วนะครับผม
ข้างหน้าข้างหลัง
นะซึ่งใน บนรถนะฮะก็จะมีพระอาจารย์นะครับผม
เดียวกัน เดียวบ่ใหญ่
นะแล้วก็ มีบ่าวนก อ๋อไม่ใช่บ่าวนกนะฮะรู้สึกจะเป็นลุงวางนะครับ นั่งมากับรถด้วยนะฮะแล้วก็จะมีไม้ไผ่ยาวนะครับผมนะฮะคอย
หลังไม่เหมือนกัน
ใช้ดันสายไฟนะฮะในบางจุดที่
บ่ได้แล้ว
มีสายไฟพาดผ่านถนนเนาะนะครับ
ค่อยไม่ได้ตัวด้วยต้องตามด้วยคัน F
ก็ต้องตามนะเอฟ
เอฟ ซี ก็ต้องตามด้วย
ซี เอ้ยเอฟ ซี ต้องตามดูนะคะทะเบียนข้างหน้ากับข้างหลังไม่เหมือนกัน
อะไรนะพ่อปาว่ายังไงนะครับ
ทะเบียนน่ะใช่ไหมเสือ
ทะเบียนที่ใช้
ข้างหน้า
ที่ใช้บรรทุกเศียรองค์ปู่ข้างหน้ากับข้างหลังไม่เหมือนกัน
อืมครับ
ว้าวถ้าอย่างนั้นต้องตามดูนะฮะ
ตามดูเนอะ
ต้องตามดูในคลิปอื่นๆต่อไปให้ครบจนถึงตอนค่ำนะฮะใช่ไหมแม่ออฟเราถึงจะทราบนะฮะ
จริงเหรอ ป้าคือข้ามนั่นแหละแล้วนะ